วันนี้ก็จะเป็นโครงไก่คั่วแซ่บนะครับทุกคน วัตถุดิบก็จะมี น้ำปลา มีซอสหอย มีน้ำตาล ผงชูรส แล้วก็มีใบกระเพรา แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ นี่ก็จะมีเครื่องแกง เครื่องแกงก็จะมีพริกกระเทียมข่าตะไคร้นะครับ เราได้ทำการโขลกไว้แล้วนะครับทุกคน ก็จะมีโครงไก่นะครับที่เราล้างไว้แล้วนะครับทุกคน สับเป็นชิ้นนะครับทุกคน ไปดูขั้นตอนกันเลยทุกคน นำโครงไก่ที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปในกระทะนะครับทุกคน ตั้งไฟกลางนะครับทุกคน จากนั้นก็คั่วไปนะครับทุกคน ไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะครับทุกคน ใส่เพียงไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับทุกคน เราจะคั่วให้น้ำออกมาจากไก่ แล้วก็ให้น้ำมันจากไก่ออกมานะครับทุกคน ก็คั่วไปครับทุกคน ขั้นตอนนี้อาจจะโรยเกลือลงไปนิดหน่อยนะครับทุกคน แล้วก็คั่วไปให้ไก่คายน้ำแล้วก็น้ำมันออกมานะครับ น้ำของไก่เขาจะเริ่มออกมาแล้วครับทุกคน ทีนี้ก็คั่วต่อไปนะครับ คั่วจนน้ำมันตามหนังไก่ออกมานะครับทุกคน เติมเครื่องแกงครับที่เราได้เตรียมไว้ลงไปเลยครับทุกคน นำลงไปคั่วกับเครื่องแกงนะครับทุกคน หอมมากครับ ขั้นตอนนี้หอมมากทุกคน เห็นน้ำที่ออกมาไหมครับทุกคน นั่นเป็นน้ำมันจากไก่นะครับทุกคน ปรุงรสครับทุกคน ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับทุกคน ใส่น้ำปลาลงไปครับทุกคน ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะครับทุกคน สำหรับผงชูรสใครไม่ใส่ก็ได้นะครับทุกคน ตามด้วยซอสหอยนะครับทุกคน ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็คลุกคลิกนะครับทุกคน คลุกคลิกครับทุกคน คลุกคลิกให้เครื่องเข้าไปในไก่นะครับทุกคน เมื่อไก่เริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับทุกคน ใส่ใบมะกรูดลงไปครับทุกคน แล้วก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ จากนั้นก็คลุกคลิกครับทุกคน หอมมากครับทุกคน โอ้โห เมนูประหยัดครับทุกคน เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับทุกคนที่ประหยัดครับ ชิมรสครับทุกคน เครื่องแกงหอมมากครับ อร่อยเหาะอีกแล้วครับทุกคน จากนั้นใส่กระเพราครับทุกคน ใส่กระเพราลงไปได้เลย เราก็จะใส่กระเพราลงไปนะครับ โอ้ย เพิ่มความหอมด้วยกระเพรานะครับวันนี้ น่าทานมากครับทุกคน เรียบร้อยครับ โครงไก่คั่วแซ่บครับทุกคน อร่อยเหาะอีกแล้ว